กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Coin Channel นะครับผม วันนี้นะครับทางช่อง Coin Channel นะครับก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ2 บาทนะครับ ของ รัชกาลที่ 10นะครับผมด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นพระบรมรูปนะครับของ ในหลวงในรัชกาลที่ 10นะครับเหรียญนี้ก็จะมีสภาพนะครับที่ค่อนข้างเก่านิดๆนะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นเป็นตราสัญลักษณ์ของ พระอักษรประมาภิไธยนะครับผมเป็นเหรียญ2 บาทที่ถูกผลิตนะครับในช่วงปีพ.ศ. 2561 นะครับ ทำไมผมถึงมาประกาศรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับต้องฟังที่ผมอธิบายให้ดีๆนะครับเพราะว่า เหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญที่แบบ ดูหน้าดูหลังแล้วนำมาขายได้เลยนะครับผม ซึ่ง ทีนี้นะครับมันมีข้อมูลนะครับของเหรียญ2 บาทนะครับปีพ.ศ. 2561 อยู่นะครับ มีข้อมูลของเหรียญปีพ.ศ. 2561 ว่านะครับ เหรียญนี้นะครับปกติแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านเนี่ยมักจะเจอนะครับ ในส่วนของเหรียญที่เป็นทองเหลืองซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าทองเพราะว่าเนื้อนิกเกิลนะครับหรือว่าเหรียญที่เป็นสีขาวเนี่ย จำนวนการผลิตของเขานะครับไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจำนวนไอเรื่องการผลิตเหรียญครับ อย่างที่เราเคย พบผ่านการใช้มาก็คือในช่วง รัชกาลที่ 9 นะครับก็คือเหรียญ2 บาทก็จะมีทั้ง2สีครับก็คือสีขาวแล้วก็สี ทองเหลืองนะครับแล้วก็สีทองนะครับแต่นะครับในช่วงรัชกาลที่ 10 นะครับเราเพิ่งเห็นแค่เหรียญ นะครับเหรียญที่เป็น สีทองอย่างเดียวนะครับสีขาวยังไม่เจอนะครับณตอนนี้ ซึ่ง ถ้า FC ท่านใดที่มีเหรียญสีขาวนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมรับซื้อให้นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 บาทนะครับ ถ้าใครไปเจอเหรียญ2 บาทสีขาวนะครับ 3,000 บาทนะครับ รับซื้อให้นะครับผม จำกัดจำนวนด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่าเขามีหลุดนะครับหรือว่ามีผลิต มาเท่าไหร่นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับโอกาสในการ ซื้อขายเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาผมอัพคลิปเนี่ยมันจะแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็จะได้รับชมคลิป นะครับถ้าใครมีสีขาวนะครับสีทองเหลืองไม่เอานะครับแต่ถ้าใครมีสีขาวนะครับ ทางช่องเรานะครับยินดีรับซื้อให้ในราคาเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ ขายได้จริงนะครับติดต่อมาที่ Facebook นะครับคอย นะครับคอย FC นะครับผม ติดต่อมาที่ Facebook คอย FC ได้เลยถ้าใครมีเหรียญ2 บาทที่เป็นสีขาวนะครับผมต้องเน้นย้ำไว้นะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ค่อยได้ดูคลิปนะครับหรือดูคลิปข้ามนะครับไม่ค่อยฟังที่ผมอธิบายเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับถึงไม่ค่อยฟังที่ผมอธิบายนะครับ โอเค แต่ถ้าท่านใดที่ฟังแล้วก็ดูคลิปนี้จนจบ นะครับเหรียญ2 บาทนะครับที่เป็นสีขาวนะครับท่านใดที่ต้องการขายนะครับต้องการใช้เงินด่วนนะครับแล้วมีคนพบว่าในกระปุกตัวเองนะครับมีเหรียญ2 บาทสีขาวนะครับปีพ.ศ. 2561นะครับที่เป็นรัชกาลที่10นะครับ ให้เพื่อนๆ FC นะครับทุกท่านนะครับส่งเข้ามาขายได้ ในเพจนะครับ คอย FC นะครับซึ่ง เราเนี่ย ก็เปิดเพจไว้แต่เราไม่ได้ทำเพจอะไรแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับเพราะว่าเปิดไว้ให้ เพื่อนๆได้ส่งภาพเข้ามาประเมินราคานะครับอาจจะมีการล่าช้า ไปบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่ามีเพื่อน FC จำนวนมากนะครับส่งภาพเข้ามานะครับผม โอเคนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอคนละไลค์ละแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Coins Channel นะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ